Finnomena News Podcast.
อาจารย์นิเวศน์มีการเขียนบทความล่าสุดครับ บอกว่า สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ายากลำบากที่สุดในชีวิตตั้งแต่ ผมเริ่มลงทุนมาหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นปีวิกฤตที่เผชิญกับภาวะหลายๆอย่าง ไม่ใช่เพราะว่าหุ้นตกลงมามากนะครับ เพราะว่าช่วงหุ้นที่ตกลงมาในอดีตนั้นเนี่ยแรง แล้วก็เร็วกว่า การตกลงมาของหุ้นในช่วงนี้มาก แต่เป็นเพราะว่าการตกลงของหุ้นในช่วงหลังๆนี้ มักเป็นการตกลงมาอย่างช้าๆ แต่ต่อเนื่องยาวนาน แล้วก็ไม่ค่อยมีจังหวะที่หุ้นจะปรับตัวขึ้นแรงแบบที่เหมือนเคยเกิดขึ้นในอดีต นอกจากนั้นปริมาณการซื้อขายก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ถ้ามองแบบนักเทคนิคก็อาจจะบอกว่า คนที่เล่นหุ้นหรือว่าลงทุนในตลาดหุ้นไทยจำนวนมาก คงจะขายหุ้นออกไปแล้วก็ทยอยออกจากตลาดไปเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะขายไม่ได้เพราะติดหุ้น ที่ซื้อต้นทุนสูงกว่าปัจจุบันมาก การลงทุนตลาดหุ้นไทยในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ อาจารย์นิเวศน์บอกว่า แม้แต่เซียนหุ้นส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดีหรือว่าเอาชนะตลาดหุ้นที่ย่ำแย่ได้นะครับ แม้แต่คนที่ใช้หลักการแบบ วี ไอ แล้วก็เลือกลงทุนในหุ้นโดยไม่สนใจสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้น อาจจะพบว่าคาดการณ์หรือว่าการประเมินคุณค่าของธุรกิจผิดพลาดไป เพราะว่าธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าบางทีก็ประเมินผิด แต่ราคาแล้วก็ผลตอบแทนของหุ้นก็ไม่ตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็น คำว่าในระยะยาวราคาหุ้นจะสะท้อนพื้นฐานเสมอนั้น อาจจะยังจริงอยู่ แต่ในระยะยาวนะครับ จอห์นเมนาร์ดเคนส์ นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังก็คงบอกว่า เออทุกคนจะตายกันหมดก่อนที่หุ้นจะสะท้อนพื้นฐาน ลองมาดูย้อนหลังนะครับว่า สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา มีหุ้นตัวไหนบ้างที่เซียนหุ้นชอบเล่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาหุ้นในบรรดากลุ่มเหล่านั้นเนี่ยไปอยู่ตรงไหนบ้าง ผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังประมาณ สี่ กลุ่มที่อาจารย์พูดนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือ หุ้นในกลุ่มเครื่องดื่มพลังงานครับ อาจารย์บอกกลุ่มนี้เคยเป็นดาวรุ่ง มีมูลค่าทะลุแสนล้าน ด้วยความหวังว่าจะไปไกลระดับโลก แต่รายได้แล้วก็กำไรเนี่ยเริ่มชะลอลงไป ความพยายามที่จะออกไปยังต่างประเทศเริ่มล้มเหลวนะครับ ในไทยก็เผชิญกับสังคมสูงวัย ผู้บริโภคลดน้อยลง ราคาหุ้น ตกลงมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็เหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจุดพีคครับ กลุ่มที่สองคือกลุ่มธุรกิจเก็บหนี้เสียครับ ตอนแรกนักลงทุนก็มองนี่คือเครื่องพิมพ์เงิน ซื้อหนี้ราคาถูกกำไรสูง แต่ในความเป็นจริงคือเศรษฐกิจซบเซา ทำให้คนไม่จ่ายหนี้ แล้วก็ความหวังว่ารัฐบาลจะปลดล็อกเครดิต ก็ทำให้คนยิ่งไม่อยากจ่าย ราคาหุ้น ร่วงลงไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด แล้วก็ลดลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ หุ้นกลุ่มที่สามครับ คือหุ้นในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค จากขนมเครื่องดื่มนะครับ จนถึงซอสปรุงรส เคยสร้างความหวังว่าจะเป็น global brand โดยเฉพาะไปตีตลาดจีน แต่เมื่อจีนเปลี่ยนพฤติกรรม ความนิยมลดลง ราคาหุ้นก็ร่วงลงมาไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็ต่ำกว่าช่วงพีค ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ คือหุ้นในกลุ่มคลินิกศัลยกรรมความงามครับ แม้ว่าธุรกิจในช่วงแรกจะเติบโตได้ดี Market Cap แตะ สองหมื่น ล้านบาท แต่เมื่อต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดแล้วก็สงครามราคา ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่ถึงครึ่งปี ซึ่งหุ้นที่ออกมาวิเคราะห์นะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้พูดว่าเป็นหุ้นตัวไหนนะครับ โดยบทเรียนสำคัญครับ ดร.นิเวศน์บอกแบบนี้ครับว่า บทสรุปของผมก็คือหุ้นที่เซียนเข้าไปลงทุนนั้น พวกเขาเข้าไปด้วยการวิเคราะห์ในแบบของ วี ไอ โดยเฉพาะในแง่ของคุณภาพตัวกิจการ แต่ด้วยการมองโลกในแง่ดีเกินไป อาจเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ตลาดของผลิตภัณฑ์แล้วก็ตลาดหุ้นดีนะครับ ทำให้พวกเขาให้คุณค่ากับหุ้นมากเกินไป และอาจจะมองหรือว่าประเมินกิจการสั้นเกินไป ซึ่งนั่นทำให้ตลาด เอ่อ เห็นความผิดพลาดนะครับ ในแง่ที่ว่าประเมินหุ้นธรรมดาหรือหุ้นที่ดีพอใช้เป็นหุ้น super stock และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่เซียนซื้อหรือว่าถืออยู่นั้น ราคาลงมาอย่างต่อเนื่อง ลงมาหนักมากๆ ทั้งที่การดำเนินธุรกิจก็ยังปกติเหมือนเดิม แต่ราคาหุ้นเนี่ยตกลงมา ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด แล้วก็ค่า พี อี นะครับก็เหลือต่ำกว่า สิบ เท่า ต่ำกว่า สิบ เท่าแล้วก็ยังไม่มีคนซื้อ อาจารย์นิเวศน์ก็บอกว่าตั้งแต่ลงทุนมานะครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ ยากลำบากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เริ่มลงทุนมาหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาเลยครับพี่แบงค์
อืม ได้ยินแล้วเป็นไงพี่ปั๊บ ก็เหนื่อยจริง ถ้าดูจากกราฟนะ ก็ตัวเซนมันมีแท่งสีเขียวอยู่วันหนึ่งอะวันพฤหัส แต่ก่อนหน้านั้นที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วนะพี่ปั๊บ สิบเอ็ด วันทำการคือหุ้นไทยได้แท่ง candlestick สีแดงมาตลอดเลย จนกระทั่งวันพฤหัส แต่บวกก็บวกได้ แปด จุด แล้วกลายเป็นว่าวันศุกร์ก็ปรับฐานลงต่อ ผมเลยมองว่าหุ้นไทยเนี่ยอาจจะมีลุ้นว่าลงมาปิด gap ตรงนี้ ราคาปิดของเมื่อวันที่ เก้า เมษายน ซึ่งตอนนั้นราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ จุด ก็คืออาจจะลงจากตรงนี้ได้อีกประมาณแถวๆประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ จุด ขอให้มันลงเลยเลย รีบๆลงเลย และให้คนที่สนใจจะซื้อ thai esg X ได้ของถูกนะตอนนั้น ผมคิดว่าแล้วถือ ห้า ปีแล้วมาลุ้นกัน ไทยมันจะแย่ขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ถึงแม้ว่าไม่มีเรื่องรัฐบาลนะ ผมคิดว่าบริษัทจดทะเบียนเราเองข้างในก็มีโอกาสว่ามีความสามารถในการปรับตัว แล้วก็แน่นอนว่าในเชิง อินเด็กซ์ มันดูแย่ แต่ว่าหุ้นไทยหลายๆตัวนะ โดยเฉพาะอย่างเช่นพวกกลุ่มอาหารอย่างเงี้ย ที่สามารถที่จะ diversify แล้วก็กระจายการส่งออกไปได้ที่อื่นได้เนี่ย กำไรปีนี้ก็เติบโต ซึ่งในอย่างพอร์ตตัว Definite Set Select ของเราเนี่ย ก็ทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตัวดัชนี ก็มาจากการหาหุ้นและขุดหุ้นที่ยังมีกำไรที่โดดเด่นอยู่นั่นเองนะครับ
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน Finnomena Ahead of the game.